สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำบอนสีที่ชื่อว่ารวยไม่เลิกนะคะ นี่ห่มผ้าให้เขาแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นไม้แยกหน่อมา เพื่อที่จะเอาต้นแม่เขามาทำจำนวนนะคะ แต่การทำจำนวนของภาวดีบอนสี ใช้วิธี อันนี้เป็นต้นแม่เขานะคะ ตอนแรกเขาจะกัดเป็นสีแดงก่อนนะ แล้วพอกัดแดงเสร็จนะคะ พอเขาได้อายุเยอะๆ เขาก็จะกัดพื้นขาวอีกทีนะคะ เป็นบอนลักษณะทรงใบเกือบกลมเนาะ ใบกลมนั่นแหละนะคะ เหมือนใบโพใบไทยเนี่ยแหละนะ ดูทรงใบนะคะ ทีนี้นี่เป็นต้นแม่เขาที่ยังไม่ฟื้นนะ เราทิ้งใบไว้ใบหนึ่ง แต่เดี๋ยวจะตัดใบออก นี่ชิ้นที่เขาโผล่ขึ้นมาแล้วนะคะ ถ้าเราทำชิ้นโตๆฝังไว้รอบนะคะ ยังมีอีกหลายชิ้นนะคะ รอบๆนี้ที่ยังไม่ได้โผล่มา ก็ไม่แน่ใจว่าจะโผล่ไหม แต่ว่าก็โอกาสเกิดก็ประมาณ 70% นะคะ นี่ พอเกิดมาแล้วสวยเลย สวยแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็หนึ่งชิ้นนะคะ หนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้นฝังด้านข้างใหญ่ๆ เนี่ย มีหลอดใหม่มาแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปลงกระถาง 5 นิ้ว เพื่อเอามาแบ่งปัน นี่ก็ชิ้นที่สองนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเราผ่าชิ้นโตต้นที่เขาเกิดขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะอวบมาเลยเนาะ เดี๋ยวนี้เราก็จะเอาไปลงปลูกแล้วเอามาแบ่งปันค่ะ เพราะว่าเท่าที่สังเกตใน channel YouTube ช่วงนี้หลายๆ channel ก็ไม่ได้เอาบอนสีชนิดนี้มาแบ่งปันแล้วนะคะ เพราะว่าบอนสีก็มีหลากหลายชนิดเนาะ รอค่ะ รอการแบ่งปันนะคะ สำหรับบอนสีที่มีชื่อว่า รวยไม่เลิกค่ะ นี่ นี่ ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ